ครับสวัสดีครับพี่ๆน้าๆนะครับ Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสินค้านะครับตัวใหม่นะครับล่าสุดเลยครับทำสดๆใหม่ๆนะครับวันนี้ มาดูกันนะครับ นี่นะครับ ตัวใหม่นะครับล่าสุดนะครับ หน้าไม้ยิงปลานะครับเชียงรายนะครับตัวใหม่ล่าสุดครับ ตัวนี้ มีเจ้าของแล้วนะครับเนาะ อันนี้จะไปอยู่ที่พะเยานะครับจังหวัดพะเยานะครับตัวนี้นะครับจะเป็นทรงปืน แก๊ปนะครับทรงแบบเดิมๆนะครับเนาะ แกะลาย checker นะครับแกะคอลายเนาะ แกะคอลายแล้วก็ ปีก roller roller ลูกปืนนะครับ นี่ครับ roller ลูกปืนสี่สิบเซนนะครับ ตัดยางอยู่ที่ยี่สิบสามเซนนะครับยางสิบห้ามิลนะครับ รางก็จะเป็นรางมะเฟืองเหลี่ยมนะครับ เนาะ รางมะเฟืองเหลี่ยมนะครับ นี่ครับลักษณะ จะเป็นไม้ชิงชันนะครับไม้ชิงชันเนาะ ตัวนี้จะเป็นกระบอกที่สองนะครับสำหรับที่ผมรีวิวไปกระบอกแรกนั่นก็ ตัวนั้นก็ จำหน่ายไปแล้วนะครับกระบอกแรกนะครับจำหน่ายไปแล้วอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ชิงชันเนาะกระบอกที่สองครับ แกะลาย checker นะครับอันนี้ก็ทำสีคอเนาะให้มีแบบ ลักษณะโดดเด่นนิดหน่อยนะครับเนาะแกะคอลาย ครับ ตรงนี้นะครับ เป็นไม้ชิงชันครับ เนื้อค่อนข้างที่จะละเอียดมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ลักษณะการ แกะคอลายนะครับหรือว่าแกะลาย checker นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ สำหรับกระบอกนี้ก็จะไปที่จังหวัดพะเยานะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ รูปทรงเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะแก้มก็จะมีอยู่ฝั่งฝั่งด้านขวานะครับ แก้มนะครับ มีจะจะอยู่ฝั่งเดียวนะครับแก้มเนาะ ทำหนัดสำหรับคนไอ้ถนัดซ้ายก็จะแก้มก็จะอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ แต่ตัวนี้ สำหรับคนที่ถนัดขวานะครับ แก้มก็อยู่อยู่ฝั่งขวานะครับเนาะ ครับมันจะเป็นไม้เก่านะครับไม้ชิงชันมันก็จะมี มีรอยตำหนินิดหน่อยนะครับเนาะ แต่ก็ สามารถทำให้มัน หายได้นะครับเนาะจะมีลวดลายนิดหน่อย ครับ เป็นไม้เก่านะครับ มันจะไม่เหมือนกับไม้ใหม่เนาะถ้าไม้เก่าก็จะมีรอยตำหนิบ้างนะครับ ก็จะใช้กาวใช้อะไร ไอ้ ลบรอยตำหนิไปแล้วก็ขี้เลื่อยนะครับ ใส่ลงไปเนาะ ตรงนี้นะครับ ไกก็จะเป็นระบบไกเซฟนะครับ ไกเซฟ เอฟแมน นะครับ ตรงนี้นะครับ ไอชิงชัน อันนี้ทิ้งปลายอยู่ที่สามสิบห้าเซนนะครับแล้วก็ช่วงชักอยู่ที่ เจ็ดสิบเซนนะครับช่วงชัก นะครับ นะครับทรงก็เป็นอย่างนี้นะครับ แก้มจะมีฝั่งเดียวนะครับสำหรับแก้ม นี่ครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับสอบถามราคาได้นะครับหรือว่า ต้องการแบบไหนเนาะพันท้ายแบบไหนก็ สอบถามได้นะครับจะเป็นทรงกำคอมีแก้มสองฝั่งก็ได้นะครับ เป็นทรงกำคอตอนนี้ผมจะเน้นเรื่องไอ้ พันท้ายแบบทรงกำคอนะครับ พันท้ายนะครับ ทรงกำคอ นะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับผมก็จะ ไว้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ก็จะแถมกระบอกพันสายนะครับพร้อมสาย พี อี นะครับ ลูกดอกอีกสี่ดอกนะครับสำหรับลูกค้าที่ สนใจนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับไม้ชิงชันครับพิเศษนะครับไม้ชิงชันนะครับ เป็นไม้ที่หายากเหมือนกันครับชิงชันนะ อันนี้จะเป็นไม้เก่านะครับไม้ชิงชัน ก็จะไปหาตามร้านไม้เก่านะครับมาทำนะครับ นี่นะครับลักษณะไอ้กระบอกพันสายนะครับผมก็จะทำเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ จะทำเป็นเนี่ยใส่กาวนะครับตัดแปะ ตัดอีกทีนะครับมาล็อก ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับนี่นะครับ เนี่ยเวลาใส่ก็ใส่ไปง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ลาปลากระชากนะครับก็ช่วยได้ ช่วยได้ในระยะหนึ่งนะครับสำหรับปลาชะโดเวลาเรายิงปลาชะโดไซส์ประมาณ สามสี่ โลขึ้นนะครับเวลายิงไปเสร็จปุ๊บ ปลามันก็ กระชากระยะแรกนะครับก็ช่วยได้ในระยะหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่แปะก็ มันก็จะดึงผ่านไปเลยนะครับ พูดถึงนะ อาจจะดึงกระชากเป็นหลุดไปเลยนะครับตกน้ำนะครับเนาะสำหรับกระบอกพันสาย ตัวนี้ช่วยได้นะครับตัวนี้นะครับ เป็นจะเป็นตัวล็อกข้างนอกนะครับกระบอกพันสายนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็แถมสาย พี อี ให้ลูกค้าไปนะครับ สาย พี อี ร้อยปอนด์นะครับแล้วก็ลูกดอกอีกสี่ดอกนะครับ สำหรับในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งครับเก็บเงินปลายทางก็เพิ่มอีก นิดหน่อยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ขออีกนิดหน่อยนะครับ <laughs> สำหรับเก็บเงินปลายทางครับ โรลเลอร์ลูกปืนนะครับลื่นๆนะครับโรลเลอร์ปืนนะครับ ลื่นๆยางสิบห้า สิบห้ามิลสิบห้าเซนนะครับไอ้สิบห้ามิลยางนะครับพูดผิดครับ ยางขุ่นนะครับแรงๆเลยนะครับตัวนี้ แรงๆนะครับ สนใจทักมาครับติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับสอบถามได้นะครับ ราคานะครับ ถ้าเป็นไม้อย่างอื่นนี่ก็ อาจจะลดราคาลงได้นิดหน่อยนะครับจะเป็นไม้ประดู่หรือว่าไม้สักก็ราคาจะลดลงตามนั้นนะครับเนาะ ไม้ชิงชันนี่ก็ตั้งอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับเนาะ ครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ